น้องมะลิลูกสาวปอทฤษฎีเผลอแป๊บเดียวโตเป็นสาวแล้ว สวยละมุนมาก เรียกว่าแววความสวยเฉิดฉายมาตั้งแต่เด็กๆเลยจริงๆค่ะสำหรับน้องมะลิ ลูกสาวของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับปอทฤษฎีกับภรรยาสาวโบแวนด้าที่ทำเอาพี่จ๋าตกหลุมรักตั้งแต่วันแรกที่ได้เห็น ล่าสุดน้องมะลิจะมีอายุครบ สิบเอ็ด ปีในเดือนตุลาคมนี้แล้วกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงโตเป็นวัยรุ่น มีความกล้าแสดงออกในด้านต่างๆอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นด้านการแสดง การเต้น หรือแม้แต่การร้องเพลง ก็สามารถทำได้หมด งานนี้โบแวนด้า ได้เผยภาพปัจจุบันของน้องมะลิ ที่เผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นสาวสวยสุดๆ โดยหนูน้อยได้ถูกแต่งหน้าทำผม จัดเต็มมาในลุคของสาวหวาน ละมุนต่อหัวใจเหลือเกิน ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามากระหน่ำไลค์ พร้อมทั้งคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าเป็นสาวแล้ว สวยมากค่ะ พี่มะลิของน้าน่ารักมาก ทำไมน่ารักอย่างนี้ สวยน่ารักลูกสาวพ่อปอสวยจริงๆค่ะยิ่งโตยิ่งสวย ขอขอบคุณภาพแวนด้าสองเก้า ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ